มาออกแล้ว ขณะนี้ปีเตอร์เป็นตัวนำ ฮอสไฟเตอร์ที่สอง มณีชัยวงศ์ที่สาม ที่ป้ายสามปีเตอร์ยังคงเป็นตัวนำ ฮอสไฟเตอร์ที่สอง มณีชัยวงศ์ที่สาม ที่โค้งป้ายสิบออกทางตรง ปีเตอร์ยังคงเป็นตัวนำ ฮอสไฟเตอร์ที่สอง มงคลชัยวงศ์ที่สาม ที่ป้ายเก้า ปีเตอร์เป็นตัวนำ ฮอสไฟเตอร์ที่สอง มงคลชัยวงศ์ที่สาม ขณะนี้ มงคล
ยากอัน
มงคลชัยวงศ์เป็นตัวนำฮอสไฟเตอร์ที่สอง
สองสามสี่หนึ่ง
สองสามสี่หนึ่ง